เครื่องยนต์เยอะ
เครื่องยนต์เยอะ
ลุงอะไรเครื่องยนต์น่ะ
เครื่องยนต์เยอะเหรอ
เครื่องยนต์ก็ลุง
พอๆกันน่ะเครื่องยนต์เยอะ
เครื่องยนต์เยอะ FC กินข้าวต้มมายังข้าวต้ม
กินแล้วครับ
กินพี่ถามข้าวต้มมาแล้ว
แซ่บเนาะ
แต่รถบ้านเขาบอกว่ามี
มันหมูยออุบล
รถบ้านเขาบอกมีมีจุมีอะไรด้วย
ฮะ
มีจุมีเนื้อ
กลางวัน
ตอนบ่ายตอนเที่ยง
อ๋อนี่ครับนู่นนี่ถามหาซอยจุพอดี
เขาปวด
ฮะ จุสิอีก
นี่เห็นมา
อีหลีบ่ครับ
ป้าป้ากินต้มไปป้าป้า
ลุงพลบอกว่าเครื่องยนต์เยอะนะเมื่อคืน ไม่รู้ของนู่นนี่หรือเปล่า
บ่รู้
แต่อ้ายบ่กลอ้ายบ่เคยกล
ดังบ่ซั้น บ่รู้เมื่อเลยบ่
ได้ยินแต่ลุง
ปกติข้อยบ่มานอนกรนนะแต่ว่าคันมื้อใดหักโหมคักๆนี่มา แต่ว่าปกติก็บ่ค่อยนอนกรน
เป็นไงพี่ยุงมีไหม
ฮะ
ยุงยุง
ยุงไม่เจอนะ ไม่มีนะเนี่ย ไม่โดนนะ
มันยุงกัดไม่เข้าแล้วรุ่นนี้
มาดูเมื่อเช้าพี่อยู่อย่างนี้แหละ
หด
งอตัวขดอยู่
หนาวเหรอ
หนาว
อ๋อ
มันหนวกเอาไม่อยู่
ดึกดึกหนาวเนาะ
หนาวเลยอะคือ
ในศาลายังหนาวอ่ะพี่
บ่รู้เลยว่าหนาวหรือร้อนหรืออุ่น
เก็บของขึ้นรถหน่อยนะครับ
ลุงพันธุ์เดี๋ยวลุงพันธุ์ไปกับเอาของรถชิดเลยนะเดี๋ยวทีเข้านี่เลย
ได้ครับ
ทีไม่ได้ไปกกอกด้วย
โอเค โอเค
ต้องไปทำธุรกิจ
อืม นุด้วยคนหนึ่ง
โอ้ยอัดเลยบ่ยาก
ไปรถลุงพล
ได้
คุยคุยลุงแล้วรถไป
มันก็สิขึ้นนั่งพุ่นก็ได้
อ๋อลุงพันธุ์รถตู้
ตู้ลุงพล ใช่
นุไปกับอาชิต
ใช่
ไม่ได้ยากเด้อข้อย
เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องแวะไปทำธุระให้ลุงไง
ครับ
ที่มุกดาหารด้วย
ครับผม
แล้วก็เข้าบ้านที่นิคมเลย
อ๋อ
เอ้า สีเหลืองมาใหม่ป่ะเนี่ย
เอออันฝาครอบมันครับ
อ๋อ เคสก็เอิ้นเคส
เอ๊ะตายตามรถ
เคสก็เอิ้นเคสเป็นฝาครอบ
อืม เขาเอิ้นบ่เครียดบ่
แม่น
ผมเอิ้นฝาครอบไปแล้ว
มาตรฐานอีกแล้ว
โกบมันวะ
แมน
พาขึ้นรถลุงกันดิ
โกบโทรศัพท์
ไม่เอาขึ้นรถชิดก็ได้รถชิดแล้วก็นั่งครับลุง
อันนั้นเรียกมัน
เดี๋ยวจั่งย้าย
คนของมันสิยาก
ให้บัตรกลับพู้นล่ะได้บัตรกลับจั่งเปลี่ยน เพราะว่าสิ
โกบโทรศัพท์
อยู่ส่งอยู่ส่งทีมงานจนเลิกพู้นล่ะ
แม่
ผมก็จะเลยไปคำชะอี หนองสูง กุฉินารายณ์
เข้า
สมเด็จ
ถ้าไปอุดรอ่ะตัดช่วงเช้าสุพรรณก็รอครับผม วัดเมื่อคืนนอนสบายนะผมนอนหนาวมากที
อากาศดีครับ
นอนโต๊ะมึงนึงไปแตกมึงนึง
เหมือนเราอยู่ใกล้ๆโขงอะบรรยากาศ
อยู่ใกล้โขงเหรอ
เห็นนุบอกไม่ไกลนะ
ก็ตื่นเร็วเลยพี่
หืม
เห็นนุนี่บอกไม่ไกลเท่าไหร่
ตื่นมาตีห้าเลยที่ผมนะ
ไกลนี่ เบิ่งในแมปบ่ได้ไกลเด้
มานี้บุรีก็พาไป ดีเดี๋ยวกูเรื่องอะแต่ว่าบนไว้ไม่มีนั่น
อืม
แต่พยายามหลบกล้องอยู่
กินยากเว้ย
นะครับเราก็รอเดี๋ยวเราทานข้าวตีนะครับเพราะช่วงนี้ยัง
ข้าวต้มอร่อยมากนะ
ช่วงนี้ยังไม่มีพิธีการ
ดีๆกินยังเนี่ย
ช่วงนี้ยังไม่มีพิธีอะไรเอ่อพามาช่วงสาย
เอาผู้ใดโดบเอ็มร้อยแล้วเศร้าเลยเนี่ย
พามา
ฮะโดบเอ็มร้อยแล้วเศร้าน่ะ
โอ้ตั้งแต่เมื่อคืนได้
เอากินแล้วมันนอนหลับบ่
ฮะเจ้าแล้วเพิ่นเอามาให้กินก็กินไปขนาดนั้นสมพ่อจังตื่นตีห้าเนาะ
อาร์พีทีใส่เป๊ปซี่แต่เช้าเลยนะ
เดี๋ยวเราเก็บของก่อนเก็บของก่อนพี่น้องเก็บของขึ้นรถ
โอ้ คนติดก็ติดงอมแงมเลย
เสบียงเสบียง
เหนียวสุขีมันเสมอลมพัดเดียว
โอ้โจเสิร์ฟกาแฟนะครับ
ข้าวเหนียว
น่ารักมากครับน้องโจ
โลโลเอาของรถลุงพลเลยเด้อกลับกับลุงเด้อเพราะเดี๋ยวพี่ต้องแวะทำธุระ
ไอ้เมื่ออยู่บ่เว้ย
อันนี้ไปกับรถเบนซ์วะ
ฮะโลไปกับรถเบนซ์บอก
เห็นเมื่อคืนอะไรกัน ลุงกินกาแฟยังครับ
กินโค้กแต่เช้าเลยเนาะ
ช้ามาไม่ได้ลง
นี่ไงเอาไปแปะหน้าต้นกัน
โน
ไปตู้ไป
โนโนเอามาส่องหน่อยอืมครับ FC เมื่อเมื่อ
ไปไว้ที่ต้นกัน
เมื่อวานนะครับ เห็น FC คอมเมนต์เข้ามา
ใครคุ้นๆนะ
เตียงลุงอ่ะ
ว่าถามหาเลขบัญชีแล้วก็ชื่อวัดนะครับนี่นะครับ
เก็บไว้กัน หรือพี่จะไปให้ป้าแตน
ไปเอาไปไว้ไปวางไว้ไปแปะไว้บ่ไปน้ำบ่
แล้วแต่ไปก็
โนโนโนเดี๋ยวเราขอไล่สดจังหน่อยนะอ่า
เดี๋ยวก่อนเขาเขาอยากได้เขาอยากได้อ่ะเลขเลขบัญชีมาแล้วค่ะ
อืม อ่าเลขบัญชีมาแล้วครับคนถามเข้ามาเยอะเลยเมื่อวาน
อ่ะโชว์ค่ะโชว์ โชว์ค่ะ
นี่
โชว์เลยโชว์
ยืนสักยืนอยู่นี่สักห้านาที
ยุ เออเอาสักสิบนาทีอะ
ได้
FC ทุกคนค่ะเลขบัญชีวัดมาแล้วค่ะ
มองไม่ขยับกับตาลโอ้สวัสดีครับ
สูงสูงอีกนิดนึงสูงอีกนิดนึงสูงอีกนิดนึง
มอร์นิ่งนะครับ
โอ
ทำไมไม่
เออ
เค
หันกล้องลง มันปวดแขน
ไม่รู้ว่า ช่างพงหรือว่าแม่ต๋อมนะครับ
นี่ค่ะ
นี่นะครับ ใครที่อยากร่วมทำบุญนะครับ
นี่ค่ะ อยากร่วมทำบุญนะคะ
เมื่อวานก็เห็นถามเข้ามาเยอะนะครับ
เห็นชัดไหม
เมื่อวาน
ใช่ค่ะ
ว่าเลขบัญชีไม่ชัดนะวันวันนี้ชัดเลยนะครับ เนี่ย
นี่ค่ะ เลขบัญชีนะคะ
ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับสายบุญทุกท่านนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะทอดพระป่าสามัคคีนะครับ สร้างองค์พระพุทธเมตตาใหญ่
นี่ค่ะ เลขบัญชีนะคะ ทุกคน
กินน้ำเย็น
พรีเซนเตอร์หล่อมากเลยครับพรีเซนเตอร์เรา
ธนาคารออมสิน
กินน้ำเย็นเริ่มสั่นเริ่มลมมา
ชื่อเลขบัญชีวัดโพสีนะคะ 0 2 0 2 9 8 2 7 7 7 0 6 นะคะ FC ทุกคนแคป
ใครให้ให้เจ้าพิมพ์ไว้ก็ได้พิมพ์ปักหมุด
อ่ะ แอดมินพิมพ์ด้วยค่ะแอดมินพิมพ์เลยค่ะ
ใครใครที่จำได้ก็พิมพ์ไว้เลย
พี่วรบพิมพ์เลยค่ะ
พิมพ์ปักหมุดไว้เลย
อ่ะ
ให้คนมาถืออีกทีบ่ได้เลยเมื่อยเดี๋ยวนี้
อืม
โอเคยังครับ
แอดมินเพิ่งพิมพ์ค่ะ เดี๋ยวแอดแอนจะปักหมุด
แล้วรอก่อนพิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อน
อ่า
พิมพ์ปักหมุดไว้เลยครับผม
อ่ะแอดมินพิมพ์ให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปปักหมุดให้นะคะ เพราะว่า FC ทุกคนถามตั้งแต่เมื่อวานและตอนกลางคืนแล้วนะคะ ค่ะ
อ๋อเมื่อคืนนอนหลับดีไหมโอ้นอนหลับสบายเลยครับผมเมื่อคืนนะ
นะคะ ไม่ได้ยินเสียงลงสีบอก
อ๋อผมใส่หูฟังครับ
นี่สมาร์ทอ
อ่ะแอดมินคอยอยู่ไซนี่
โอเคนะพี่น้องนะ
โอเคยังครับ
อ้าวแอดมินพิมพ์หรือยัง อ่านุเริ่มจะเมื่อยแล้วค่ะทุกคน
ลุงดูไลฟ์สดอยู่นะครับลุง
โอเค แอดมินพิมพ์แล้ว โอเคเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคันบ่เว้ามันก็สีเป็นสีเงียบๆเนาะพี่น้องอ่าเพราะฉะนั้นก็จะได้อ่าเรียนเชิญทางพิธีกรที่เพิ่นได้มากับลุงพลก็เป็นพิธีกรสมัยเก่าอยู่แล้วพี่น้องก็จะให้เพิ่นได้เว้าบอกบุญกุศล
ไม่ลุงมาดู ว่าอันไหนสวยคือไม่เหมือนกัน
อ่ากับพี่น้อง อ่าทุกหมู่บ้านแหละเนาะที่ได้มาร่วมการร่วมงานในมื้อนี้ก็ขอ
กว่ากันสี่คนนะครับ
ตอนนี้ดรกำลังโชว์
อ่าเรียนเชิญทางไทยไทยทาง
step นะฮะโชว์ step
เออโชว์ step ในการ
วัฒนธรรม
ให้เก้าลูกพอดี
ปอกมะพร้าวเก้าลูกนะคะ
ให้เพิ่นได้ เว้าบอกคุณ
แล้วลุงก็จะกิน
ทานอ่ากับลูกกับหลาน
อะ
โอ้ย
ได้มาสร้างบารมี
หมดเลย
เนาะพี่น้องเนาะ
สวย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 
เอ้าคือสิหมุนดิ
เอาด็อกเตอร์
จับเวลาให้
อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับด็อกเตอร์นะ
หึ ทำไมหมุน
ด็อกเตอร์ต้องนำเชิญไปทางนู้นนะครับตามตามด็อกเตอร์ไปนะครับเพราะว่าเราถือกล้องนะครับ
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ
เฮ้ย
ไม่เคยแล้วครับ จริงๆจริงหรือเปล่าฮะ
หมอไม่ให้ยกของหนัก ฝืนหมอแต่เช้าแล้วรอบนึง
นิดนึงนิดนึงนิดนึงครับด็อกเตอร์ได้บุญเนี่ยด็อกเตอร์จะได้บุญเยอะ.